สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้ามานะครับในช่วงเวลาของรายการล้วงข่าวลับครับวันนี้เราพบกันในค่ำคืนของวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับพบกับผมธราวุฒิ ฤทธิอักษรและเช่นเคยครับคุณผู้ชมยังคงเป็นส่วนหนึ่งในการพูดคุยสื่อสารผ่านทางหน้าจอ TNEWS TV นะครับยังคงส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เช่นเคยที่ สี่หกเจ็ด แปดเก้าเก้าเก้า ครับและแน่นอนครับว่าค่ำคืนนี้ของเราในเรื่องรายการล้วงข่าวลับนะครับจะนำเสนอเรื่องราวที่ถือว่าร้อนแรงในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นความร้อนแรงที่เกิดขึ้นในวงการพระสงฆ์ไทยนั่นเองครับและชื่อตอนของเราในสัปดาห์นี้นะครับจะใช้ชื่อตอนว่าเปิดศึกพระสงฆ์ไทยและแน่นอนครับว่าแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้นะครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลยครับจากท่านไพบูลย์นิติตะวันอดีตประธานคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าขอบพระคุณมากครับที่ท่านได้ให้เกียรติกับทางรายการของเราในค่ำคืนนี้นะครับ
ครับยินดีครับ
ก่อนอื่นต้องบอกว่า วันนี้คงปฏิเสธไม่ได้อย่างยิ่งครับว่าความร้อนแรงในวงการพระพุทธศาสนาของไทยเรานั้นถือว่าดีกรีความร้อนแรงเกิดขึ้นมาทุกๆวัน อยากให้ท่านได้เล่าเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นครับว่าจุดประสงค์สำคัญของการที่เข้ามาร่วมที่จะตรวจสอบความไม่ถูกต้องความไม่ชอบมาพากลในของการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ ของประเทศไทยเริ่มต้นจากจุดใดครับ
ก็ ถ้าจะย้อนการตรวจสอบเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
ก็คงจะต้องย้อนไปจนถึงในสมัยที่ผมเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะฮะแล้วเราก็ตั้งเป็นคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการปกป้องกิจการพระพุทธศาสนา
ครับ
สภาปฏิรูปแห่งชาติขึ้นนะฮะซึ่งท่านประธานเทียนฉายได้เป็นผู้ที่ลงนามแต่งตั้ง
ครับ
ก็เราดำเนินการนั้นในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
มีการประชุมกัน
ครับ
แล้วก็นำเรื่องของพระลิขิตของสมเด็จพระญาณสังวรมาพิจารณา
ครับ
ซึ่งในวันนั้นวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นั้นเราก็เห็นว่าพระลิขิตนั้นมีจริงนะฮะแล้วก็มีผล
อืม
บังคับทางกฎหมายแล้วนะให้พระธรรมชโยต้องปาราชิกในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ครับ
แต่ทำไมมหาเถรสมาคมถึงค่อยไม่ดำเนินการ
อืม
ในตอนนั้นเรื่องเมื่อเรามีมติออกไปปรากฏเป็นข่าวออกไปแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ทางเถรสมาคมมีการประชุมในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
นะฮะก็ปีเศษๆแล้วนะฮะ
อืม
ซึ่งก็ปรากฏว่าในที่ประชุมก็เหมือนกันก็มีบอกว่า
ครับ
เรื่องของพระลิขิตนั้นทีแรกทางโฆษกมหาเถรสมาคมออกมาบอกว่าเป็นเรื่องที่ยุติไปแล้วพูดอะไรต่างๆนานานะคล้ายๆกับมีการประชุมในเรื่องนี้
อืม
แต่ตอนหลังเมื่อเสียงทักท้วงของสังคมเต็มลือลั่นไปหมดก็เลยแก้เป็นว่าในที่ประชุมวันที่
มากขึ้น
ยี่สิบ กุมภาพันธ์ไม่ได้ประชุมเรื่องนี้
อืม
แค่รับทราบว่ามีการตั้งคณะกรรมการชุดที่ผมทำงานอยู่นั้นนะฮะ
ครับ
แต่ว่า กระแสเรื่องพระลิขิตก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากเรื่องนี้เงียบหายไปตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
สิบสอง
แล้วก็ไป สิ้นสุดลงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะฮะ
ครับ
ก็กลายเป็นปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อืม ครับ
แล้วก็มีเสียงคัดค้านขึ้นมา ผู้ที่คัดค้านก็ปรากฏก็อย่างพระเมธีธรรมาจารย์ดอกเตอร์เสถียรนี่แหละฮะนะฮะ
อืม ครับ
เป็น ชุดที่ออกมา บอกว่าจะนำพระมาชุมนุมนะฮะก็เรื่องคล้ายๆปีนี้นะฮะ
ครับ อืม
นำพระมาชุมนุมเพื่อที่อยากจะให้ ยุบคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางเขาบอกว่ามีท่าทีในการปฏิรูปไม่เหมาะสมเรื่องการปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาต้องเป็นเรื่องของพระพระสงฆ์เท่านั้นฆราวาสมายุ่งเกี่ยวไม่ได้อะไรต่างๆนะหลักคิดก็เหมือนเดิมนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ซึ่งก็มีการต่อสู้ทางความคิดกันตั้งแต่ตอนนั้นมานะฮะแล้วจนพัฒนาการมาจนถึงในเดือน
ครับ
มกราคม
ครับ
มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อืม
นะฮะในวันที่ห้า มกราคมก็มหาเถรสมาคมก็มีการประชุมกันแล้วก็
ครับ
ก็ได้ทราบข่าวว่ามีการประชุมแบบ
ลับ
ก็เป็นการประชุมลับนะฮะ
อืม
ผมก็วันที่หก มกราคม
ครับ
นะในวันรุ่งขึ้นก็เลยเดินทางไปที่ส, สภานิติบัญญัติ
ครับ
นะฮะไปยื่นหนังสือแล้วแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
ครับ
ว่าคัดค้านนะฮะ
อืม
การที่จะเสนอนามสมเด็จ วัดปากน้ำเนี่ยนะฮะขึ้นเป็นให้ได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช เนื่องจากมองว่า เห็นว่าควรจะต้องให้ชะลอไปก่อนเนื่องจากมีเหตุที่
ครับ
มีข้อที่หนึ่งนะฮะที่เราเสนอไว้ก็คือ ขั้นตอนในการพิจารณาเรื่อง นำชื่อขึ้นทูลเกล้านั้นจะต้องเริ่มต้นที่นายกรัฐมนตรีก่อน
อืม
นะฮะให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้เริ่มเป็นต้นเรื่อง
ครับ
เสร็จแล้วส่งเรื่องมาให้มหาเถรสมาคมให้ความเห็นชอบเท่านั้นนะฮะแล้วจึงนำขึ้นทูลเกล้า
อืม ครับ
แต่ถ้าทางมหาเถรสมาคมจะไปประชุมกันตอนนั้นวันที่สิบเอ็ดนะฮะ
ครับ
ถ้าจะประชุมกันในวันที่สิบเอ็ดแล้วมีมตินั้นก็ว่ามันจะขัดต่อบทบัญญัติจะผิดไม่เป็นไปตามกฎหมายนะนั่นข้อที่หนึ่ง
ครับ อืม
ส่วนข้อที่สองก็บอกว่าในกรณีของสมเด็จวัดปากน้ำนั้นท่านมีปัญหาข้อกรหาเรื่องรถเบนซ์
ครับ
นะฮะ แล้วก็ข้อที่สามก็ท่านมีครหาเรื่องเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระธรรมชโย
อืม
นะฮะอาจจะมีการเอื้อประโยชน์กันจนกระทั่งไม่ไปดำเนินการในการที่ให้พระธรรมชโยต้องปาราชิกตามพระลิขิตของสมเด็จพระญาณสังวร
ครับ
เราก็เสนอไปสามประเด็น ดังนั้นสามประเด็นดังกล่าวเราก็ขอว่าเรียกร้องว่าควรให้ชะลอก่อน
อืม
แต่ปรากฏว่า ในจากวันที่หกกุมภาพันธ์มกราคมที่เราออกมาเคลื่อนไหวนะฮะ
ครับ
ก็มีกระแสสังคมออกมาเรียกร้องเช่นเดียวกันนะฮะมากมายแต่ก็มหาเถรสมาคมก็ประชุมกันในวันที่สิบเอ็ด
ครับ อืม
นะฮะสิบเอ็ดมกราคมก็กลับไปมีอ่า ก็มีความไม่ลึกๆลับๆอยู่นะว่าจะมีมติไม่มีมติ
ครับ
จนในวันที่สิบสามมั้งฮะก็ถึงค่อยออกมายอมรับว่ามีการรับรองมติแล้วแล้วก็จะให้สำนักพระพุทธศาสนานำเรื่องส่งไปให้ท่านนายกรัฐมนตรีนำขึ้นทูลเกล้า
ครับ
นะเท่านั้นแหละมันก็เป็นเรื่องขึ้นมาเลย
เป็นเรื่องก็ถือว่าเป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนคนไทยก็ให้ความสนใจมาตั้งแต่ช่วงเวลานั้นที่ผ่านมาและถือว่าดีกรีของความร้อนแรงในเรื่องนี้ก็เพิ่มขึ้นทุกวัน
นะ ต้อง
อย่างที่คุณไพบูลย์ได้บอกกับเราว่า จุดเริ่มต้นก็คือการที่มติของมหาเถรสมาคมรวมถึงกรณีของ สมเด็จช่วงวัดปากน้ำเขตภาษีเจริญนี่นะครับถือว่าความร้อนแรงก็มากขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับเกิดอะไรเกิดขึ้นต่อกับเหตุการณ์นี้ครับ
ผมต้องเรียนก่อนนะว่าถ้าเรื่องนี้ชะลอไปนะฮะยังไม่นำเข้าที่ประชุมมีมติและส่งเรื่องมายังรัฐบาลนะฮะเราก็คงยังไม่เคลื่อนไหวอะไร
อืม ครับ
นะฮะแต่เมื่อนำชื่อขึ้นมาแล้วก็มีกลุ่มทางฝ่ายที่ กลุ่มเดิมนะฮะ
ครับ
ก็ออกมาเคลื่อนไหวสนับสนุนเร่งรัดทางรัฐบาลกันใหญ่เลยนะฮะบอกว่าต้องเร่งนำขึ้นทูลเกล้านะฮะถ้าไม่นำขึ้นทูลเกล้าจะมีปัญหาอะไรสารพัดนะฮะ
ครับ
ก็จึงทำให้ มองว่า เรื่องนี้จะต้องตรวจสอบนะฮะ
อืม
เราก็ต้องตรวจสอบเพราะว่าถ้าจะนำชื่อขึ้นทูลเกล้าแล้วยังมีข้อครหามีคดีค้างคาอยู่นั้นเป็นเรื่องที่โดยพระราชประเพณีนะฮะในเรื่องการ นายกจะนำเรื่องขึ้นทูลเกล้านั้นจะดำเนินการไม่ได้เพราะจะเป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทนะฮะดังนั้นผมจึงเห็นว่าถ้าเมื่อฝ่ายเร่งรัดต้องการให้
ครับ อืม
ดำเนินการ นำขึ้นทูลเกล้าให้ได้นะฮะทั้งๆที่มีปัญหา
ครับ
ผมจึงเดินทางไปยื่นหนังสือให้กับ ดี เอส ไอ นะฮะบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมก็เร่งเหมือนกันนะฮะ
ครับ
จะเร่งเพื่อให้เร่งรัดตามเวลาตามเช่นเดียวกันแต่การเร่งรัดของผมก็คือต้องเร่งให้
อืม
ดี เอส ไอ นำเรื่องที่มันเป็นคดีค้างคาอยู่ก็คือเรื่องรถเบนซ์เนี่ยนะฮะ
ครับ
เอาขึ้นมาตรวจสอบก่อนนะฮะ
อืม
ปกติมันมีรถอยู่จำนวนเป็นจำนวนมากนะฮะถ้าไปตามระบบแล้วมันก็ต้องใช้เวลานานแต่ในเมื่อทางฝ่ายนั้นเร่งที่จะให้นำชื่อขึ้นทูลเกล้า
ครับ อืม ครับ
ก็เป็นเหตุที่ผมต้องไปเร่ง ดี เอส ไอ ให้เอาเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม
เพื่อที่จะมา ตรวจสอบสอบสวนให้ได้ข้อยุติว่าสมเด็จวัดปากน้ำเนี่ยมีรถคันนี้นะเป็นรถที่ผิดกฎหมายหรือเปล่า
ครับ
แล้วท่านได้รถมาเนี่ยท่านมีส่วนเกี่ยวข้องตรงไหนนะฮะ
อืม
แล้วในการที่ท่านไปเกี่ยวข้องนั้นมันเป็น มีปัญหาทางกฎหมายในเรื่องเสียภาษีเรื่องอะไรต่างๆหรือไม่นะฮะก็ให้
ครับ
ดี ไอ ดี เอส ไอ ตรวจสอบแล้วถ้าตรวจสอบได้เร็วอยากให้ตรวจสอบได้เร็วเพื่อที่จะได้ข้อยุติ
ครับ
ถ้าท่านไม่ผิดนะก็จะได้จบไปเรื่องหนึ่ง
อืม
นะฮะ แล้วก็ถ้าเรื่องอื่นๆท่านก็ไม่ผิดด้วยจะได้นำชื่อขึ้นทูลเกล้าได้
ครับ
แต่ถ้าท่านผิดนะก็ในวันนั้นเราก็แถลงว่าสมเด็จวัดปากน้ำท่านก็คงจะรู้เองอะนะฮะว่าถ้าท่านผิดอยู่แล้วมีคดีค้างคาอยู่ท่านก็คงจะพิจารณาตัวเองไปนะฮะแต่ว่า
ครับ
พอเราไปยื่นแล้วก็ทางวัดปากน้ำก็เสนอมาว่างั้นก็เชิญให้ดีเอสไอไปตรวจสอบรถนะฮะดีเอสไอก็ไปตรวจสอบนะฮะทั้งตามที่เราฝ่ายผมไปยื่นคำร้องนะฮะแล้วก็ทางวัดปากน้ำเองก็มาเชิญ
ครับ ครับ อืม ครับ
จากการตรวจสอบก็ดำเนินการไปแต่ฝ่ายที่เรียกร้องให้นายกนำขึ้นทูลเกล้านั้นก็ยังเร่งรัดอยู่ตลอดโดยบอกว่าเรื่องรถเบนซ์นี่มันไม่เกี่ยวมันไม่ได้มีความผิดเป็นรถโบราณสารพัดนะฮะนะฮะ
อืม อืม
แล้วส่วนเรื่องเราก็พูดถึงเรื่องประเด็นที่มีความสัมพันธ์กับพระธรรมชโย
ครับ
หลังจากนั้นมาก็มีวันที่ยี่สิบก็มีการยี่สิบ
อืม มกรา
มกราคม
ครับ
นะฮะก็มีการประชุมของ มหาเถรสมาคมเพื่อพิจารณาเรื่องของ
ครับ
ดี เอส ไอ ส่งไป
อืม
ให้พิจารณาเรื่องเกี่ยวกับพระลิขิตนะฮะ
ครับ
เพราะ ดี เอส ไอ เขาไปดูมาหมดแล้วพร้อมกับผู้ตรวจการแผ่นดินดูด้วยเนี่ยเห็นว่าพระลิขิต
อืม
นั้นเป็นพระลิขิตที่เป็นพระบัญชามีผลทางกฎหมายมหาเถรสมาคมต้องดำเนินการ
ครับ
ให้สิ้นสุดนะฮะก็คือให้พระธรรมชโยต้องพ้นจากความเป็นสมณเพศ
อืม
แต่ปรากฏว่ามหาเถรสมาคมประชุมก็เหมือนเดิมอีกนะฮะโดยในขณะนั้นสมเด็จวัดปากน้ำก็เป็นประธานมหาเถรสมาคมด้วย
ครับ
กลับไปมีมติว่าเรื่องนี้มันจบไปแล้ว
อืม
นะรับรองรายงานของสำนักพระพุทธศาสนาว่าเรื่องมันจบเพราะว่า เรื่องคดีนี้ไปอยู่ที่
ศาลชั้น
คณะพิจารณาของสงฆ์ชั้นต้นก็คือที่เจ้าคณะปทุมนะฮะ
ชั้นต้น อืม
เจ้าคณะจังหวัดแล้วก็ผู้มาร้องเขาลายหนึ่งถอนอีกลายหนึ่งนั้นคุณสมบัติไม่ครบก็เลยยก
ครับ อืม
พอยกเสร็จก็ถือว่าคดีสิ้นสุดแล้วไม่อุทธรณ์ก็ถือว่ายกไปหมดก็เอามาฟื้นไม่ได้นะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่เป็นการไปวินิจฉัยเรื่องของสมเด็จ เรื่องของพระลิขิตของสมเด็จพระญาณสังวรเลย
ครับ
ไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีฆราวาสไปฟ้อง
อืม
มันคนละเรื่องกันนะฮะแต่ก็เห็นว่าการกระทำของสมเด็จวัดปากน้ำนั้น
ครับ
ในฐานะประธานมหาเถรสมาคมน่าสงสัย
อืม
ว่าเป็นการช่วยพระธรรมชโย
ครับ
แล้วก็ประกอบกับมีหลักฐานในช่วงนั้นออกมามากมายว่าท่านมีความสัมพันธ์มีคลิปที่บอกว่าท่านได้ไปกล่าวไว้ในวัดในงานเปิดเจดีย์ของในวัดของท่านนะฮะบอกว่าวัดปากน้ำกับวัด พระธรรมกายนั้นเป็นวัดเดียวกันเป็นวัดพี่วัดน้อง
อืมครับน้องครับ
แล้ววัดพระธรรมกายนั้นช่วยเหลือวัดปากน้ำนะอุ้มชูกันบริจาคเงินให้สามสิบล้านนะฮะให้พระทองคำมาด้วยอะไรต่างๆนะฮะ
อืม อืม ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะฮะเป็นหลักฐานว่าท่านมีความสัมพันธ์กัน ที่เป็นความสัมพันธ์ในฐานะที่ท่านเป็นกรรมการมหาเถรเป็นประธานมหาเถรสมาคมเป็นผู้ที่จะต้องปกครองแล้วก็ตรวจสอบแล้วพิจารณาลงโทษ
ครับ
พระธรรมชโยแต่กลับไปมีความสัมพันธ์ผลประโยชน์ร่วมกันนั้น
อืม
ผมจึงเห็นว่าอาจจะในฐานะท่านเป็นกรรมการมหาเถรนั้นก็ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานนะฮะ
ครับ
อาจจะเข้าข่ายการปฏิบัติหน้าที่ที่มิชอบหรือไม่นะฮะก็จึงนำเรื่องดังกล่าวไปยื่นต่อ ดี เอส ไอ
ครับ
ขอให้ ดี เอส ไอ สอบสวนเรื่องนี้ด้วยนะฮะก็เป็นเรื่องที่สองที่ผมไปยื่นกับ
ครับ
ดี เอส ไอ และในขณะเดียวกันก็มีประเด็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมาตราเจ็ด
ครับ
ที่บอกว่าเรื่องการการนำเสนอนามขึ้นทูลทูลเกล้านั้นจะต้องเริ่มที่นายกแต่ว่าเมื่อมหาเถรสมาคมไปประชุมกันเองประชุมลับแล้วก็ส่งเรื่องมาเลยนั้น
ครับ
ซึ่งผมเห็นว่ามันขัดต่อกฎหมายดังนั้นเพื่อที่จะให้ได้ข้อยุติก็จึงนำเรื่องนี้ไปร้อง ไปไปขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินวินิจฉัยนะฮะก็ไปยื่น
ครับเดี๋ยวเรื่องนี้เราก็จะไปพูดกันอีกช่วงหนึ่งนะครับในเรื่องของมาตราที่เจ็ดแต่ว่าความร้อนแรงของเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ก็ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากที่พระเมธีธรรมจารย์ต้องบอกว่าเป็นในส่วนของแกนนำของพระที่ได้มีการนำพระจำนวนหนึ่งครับไปที่ชุมนุมที่พุทธมณฑลอำเภอศาลายาจังหวัดนครปฐมก็ทำให้เหตุการณ์นั้นบานปลายแล้วก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่พี่น้องประชาชนก็คงจะดูตามสื่อต่างๆก็จะมีการกระทบกระทั่งกันนี่เป็นภาพที่พระสงฆ์กับเจ้าหน้าที่ทหารก็ได้มีการล็อกคอเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ชุลมุนวุ่นวาย คุณไพบูลย์ประเมินเหตุการณ์ครั้งนี้ว่าความร้อนแรงในครั้งนี้เนี่ยเหตุการณ์แบบนี้น่าจะเกิดขึ้นในสังคมไทยเราไหมครับ
ก็ไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่ว่ามันเป็นวิธีคิดของฝ่ายที่ไปดำเนินการ
ครับ
ซึ่งโดย เนื่องจากทางฝ่ายนี้ก็อยากจะเร่งรัดให้มีการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช
ครับ
โดยที่ เอาสมเด็จวัดปากน้ำนั้นนะฮะ
เป็นตัว
ผมก็เตือนแล้วนะฮะบอกว่า ฝ่ายนี้ไปดำเนินการต่างๆทั้งหลายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นน่ะ
ครับ
เป็นเหตุที่ทำให้เราต้องตรวจสอบสมเด็จวัดปากน้ำมากขึ้น
อืม
เพราะว่า มาดำเนินการแบบลักษณะที่ เขาต่างหากที่ดำเนินการแบบข่มขู่คุกคามนะไม่เป็นมิตรเลยนะมีเอะอะก็ว่าเรื่องนี้เป็นแต่เรื่องคณะสงฆ์ไม่เคยพูดอะไรในเรื่องซึ่งฝ่ายเราเสนออยู่เสมอว่า
ครับ
เราจะปฏิรูปได้เราจะแก้ปัญหาไม่ว่าเรื่องของสมเด็จวัดปากน้ำหรือเรื่องของ พระธรรมชโยนั้นเป็นเรื่องที่เราจะต้องกลับมาสู่พระธรรมวินัย
อืม
เราต้องการให้เรียกร้องให้กลับมาสู่หลักของพระธรรมวินัยไม่ฝ่าฝืนไม่บิดเบือนพระธรรมวินัยแต่กลุ่มนี้ไม่เคยสนใจเรื่องนี้เลยมุ่งอยู่อย่างเดียวก็คือว่าเรื่องนี้ถึงคิวแล้วนะก็จะต้องตั้งให้ได้นะไอ้เรื่องมีทุจริตไม่มีไม่มีปัญหาไม่มีทั้งนั้นนะ
ครับ ครับ
เอาแต่อำเภอใจนะลุแก่อำนาจ
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะชุมนุมกันในวันที่สิบห้
ครับ
นะกุมภาพันธ์ผมก็บอกไปแล้วว่า ถ้าชุมนุมเมื่อไหร่นะสมเด็จวัดปากน้ำจะเป็นผู้เสียหายมากที่สุด
อืม
แล้วข้อที่สองผมบอกไว้เลยว่าถ้ามาชุมนุมวันไหนนะฮะการปฏิรูปคณะสงฆ์ครั้งใหญ่จะเกิดขึ้น เพราะกระแสสังคมจะไม่พอใจอย่างมาก
ครับ
นะฮะแล้วผลก็เป็นอย่างที่ผมกล่าวกล่าวไปทั้งหมด
ครับ หลังจากนั้นครับพระเมธีธรรมาจารย์ก็ถือว่าได้มีการยุติในเรื่องของการนำพระสงฆ์มาชุมนุมที่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเนี่ยนะครับก็นำข้อร้องเรียนมากว่าห้าข้อด้วยกันที่จะเข้าไปยื่นต่อทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแต่ท้ายที่สุดแล้วพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นก็มารับเรื่องข้อร้องเรียนทั้งห้าข้อที่เกิดขึ้นแต่แน่นอนครับว่ามีอยู่ข้อหนึ่งที่ประชาชนคนไทยก็รู้สึกคลางแคลงใจกับข้อเสนอที่ดังกล่าวเกิดขึ้นกันเช่นกันก็คือข้อที่ระบุว่าจะไม่ให้ทางการนั้นเข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องของวงการสงฆ์ ในมุมตรงนี้ท่านไพบูลย์มองยังไงบ้างครับ
ก็ ผมต้องเรียนก่อนนะว่า พระเมธีธรรมจารย์นั้นมาชุมนุม นะ ไม่ไม่ใช่ว่ายุติการมานำมาชุมนุมนะมีการชุมนุม
มาแล้วครับ
แล้วการชุมนุมดังกล่าวนั้นต้องยุติ เพราะว่าตำรวจเขาแจ้งแล้วว่าถ้าเกินหกทุ่มเกิน สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.มีปัญหาเป็นการชุมนุมไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
นะฮะแล้วการที่ไปยื่นหนังสือนั้นก็เป็นการไปยื่นหนังสือเฉยๆนะฮะแต่ก็ออกมาบอกว่ารัฐบาลรับไว้เหมือนใครว่าเป็นเงื่อนไขไปซะแล้วแล้วก็เลยเป็นเหตุที่จะมาเลิกการชุมนุมนะฮะ
ทั้งห้าข้อ ครับ
ก็ลองไม่เลิกตอนนั้นดูสิฮะก็ผิดกฎหมายกันเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ผิดด้วยนะฮะเพราะว่าไม่ได้ขออนุญาตนะฮะแต่ว่าสิ่งที่จะมาพูดถึงว่าข้อเสนอห้าข้อนั้นตั้งแต่ข้อหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่นะฮะเป็นเรื่องเดียวกัน
ครับ
ก็คือเรื่องที่ต้องการให้สมเด็จให้ต้องให้ผลักดันให้สมเด็จวัดปากน้ำขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชให้ได้โดยเรื่องหนึ่งที่บอกให้ไม่ให้รัฐเข้าไปก้าวก่ายไปยุ่งเกี่ยวใดๆก็คือไม่ต้องการให้ไปตรวจสอบไม่ต้องการให้ ดี เอส ไอ ไปตรวจสอบ
ครับ
นะฮะไม่ต้องการให้ผู้ตรวจการแผ่นดินไปพิจารณาเรื่องนู้นเรื่องนี้ทั้งหลายไม่ต้องการให้องค์กรของรัฐภาครัฐไปดูไปไปตรวจสอบความถูกต้องการปฏิบัติงานต่างๆทั้งหลายไม่ให้เข้าไปดูแลเพื่อที่จะ ให้นำอยู่อย่างเดียวก็คือให้นำชื่อขึ้นทูลเกล้านะฮะซึ่งเป็นการเรียกร้องทั้งสี่ข้อเพื่อวัตถุประสงค์เดียว
ครับ
แต่ว่าเป็นการเรียกร้องที่ฝ่าฝืนหลักของ กฎหมายฝ่าฝืนหลักของการปกครองนะฮะฝ่าฝืนทุกๆอย่างที่ควรจะเป็นนะฮะ
ครับ
แล้วก็ส่วนในประเด็นที่ห้านั้นเป็นประเด็นซึ่งเอามาเป็นข้ออ้างเฉยๆฮะเรื่องเอาพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เรียกร้องแล้วทางกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็ตอบไปแล้วบอกว่าไม่ไม่เห็นด้วยนะฮะซึ่งถ้าจะประท้วงเรื่องนี้ก็ประท้วงอีกเรื่องหนึ่งแต่ปรากฏว่าเอาเรื่องที่ห้ามาเพราะว่าต้องการที่จะชวนให้พระหลายรูปซึ่งเข้าใจผิดนึกว่ามาประท้วงเพื่อเรื่องที่ห้าเรื่องเอาศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาตินะฮะทั้งหมด
ครับ
ก็เป็นกระบวนการที่ ใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
ในการที่พยายามที่จะนำเรื่องที่มีปัญหา นามของสมเด็จวัดปากน้ำขึ้นทูลเกล้าเป็นที่ระคายเคืองเบื้องพยุคลบาทนะฮะก็เลยสร้างปัญหาความขัดแย้งแล้วการขยายวงของความขัดแย้งนั้นก็เกิดขึ้นว่าประชาชนซึ่งในฐานะเป็นพุทธบริษัทเกิดตื่นตัวขึ้นมานะฮะ
ครับ
เรารู้หน้าที่กัน
ครับ
รู้ว่าพระพุทธศาสนานั้นพระพุทธองค์ให้ไว้ว่าให้ยึดพระธรรมวินัยเป็นศาสดาแทนพระองค์ท่าน
อืม ครับ
ก็คือพระธรรมวินัยคือศาสนาไม่ใช่ตัวบุคคลไม่ใช่คณะสงฆ์ไม่ใช่พระภิกษุรูปใดทั้งสิ้นนะฮะ ดังนั้นให้พระธรรมวินัยเป็นศาสนาและให้พุทธบริษัททั้งสี่
ครับ
ก็คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้ที่คอยดูแลศาสนาดูแลพระธรรมวินัยร่วมกัน
ครับ
ไม่ใช่ให้พระสงฆ์ไปผูกขาดศาสนาอยู่ฝ่ายเดียวอย่างที่เครือข่ายที่สนับสนุนสมเด็จวัดปากน้ำเป็นผู้ที่ออกมาพูดอยู่เสมอนะฮะ
ครับ
แต่ว่าเที่ยวนี้เมื่อมีการไปชุมนุมที่พุทธมณฑลประชาชนตื่นตัวอย่างมหาศาลเลยประชาชนเดี๋ยวนี้รู้หมดเลยฮะพระธรรมวินัยอันนี้ทำได้ทำไม่ได้ต่างๆนะฮะเพราะกลไกการศึกษาพระธรรมวินัยเดี๋ยวนี้ง่าย
ครับ
สามารถรู้จากอินเทอร์เน็ตได้แล้วมีการส่งข้อความเรื่องพระธรรมวินัยกันทางไลน์ต่างๆมากมายโซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าการที่ผมเคยกล่าวไว้แล้วว่าถ้ามีการชุมนุมที่พุทธมณฑลเมื่อไหร่ สมเด็จวัดปากน้ำจะเสียหายมากที่สุดเสียหายแล้วก็ข้อที่สองจะเกิดการปฏิรูปคณะสงฆ์เพราะว่าหลังจากมีการชุมนุมแล้วเสียงเรียกร้องให้ปฏิรูปคณะสงฆ์ก็เกิดขึ้นสนั่นหวั่นไหวยกระดับขึ้นมา
ครับ
กลายเป็นมองว่า มหาเถรสมาคมในฐานะเป็นองค์กรปกครองสูงสุดกลับไม่ทำอะไรเลยกลับปล่อยปละละเลยเรื่องทั้งหลายจนเกิดขึ้นมากมายนั้นจึงจะต้องปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาขยายวงไปจนถึงเรียกร้องว่าควรจะทบทวนบทบาทของมหาเถรสมาคมอีกหรือไม่นะฮะ
ครับ
จากประชาชนทั้งหลาย
เอาละครับคุณผู้ชมครับถือว่าช่วงแรกของเราก็ร้อนแรงมากพอสมควรนะครับแต่ว่าช่วงที่สองนี้ต้องถือว่าดีกรีของความร้อนแรงในเรื่องของวงการพระสงฆ์ไทยของเราก็ถือว่ายังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับช่วงหน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นมาติดตามอีกหนึ่งมาตรการหรือว่าอีกหนึ่งวิธีการของการที่มีวัดต่างๆในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็วัดต่างๆในต่างจังหวัดเนี่ยก็เริ่มออกมาที่มีการติดตั้งป้ายเพื่อที่จะสนับสนุนให้สมเด็จช่วงนั้นขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบของประเทศไทยส่วนรายละเอียดในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามกันในช่วงหน้าครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ซึ่งสิ่งนี้ผมอยากจะเรียนว่าการไปขึ้นป้ายเนี่ยนะเป็นในลักษณะที่สนับสนุนอย่างนี้ เขาใช้กับทางการเมืองซึ่งมันไม่ใช่ในเรื่องของการที่จะไปสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชภาพลักษณ์ของ ท่านผมก็เคยกล่าวไว้ในหลายๆที่แล้วนะพยายามที่จะบอกว่าสมเด็จวัดปากน้ำที่จริงท่านเสียหายทั้งหมดเนี่ยนะ นะฮะเกิดจากคนใกล้ชิดท่านทั้งนั้น
ครับ
นะฮะถ้าลองดูนะฮะว่าถ้าท่านไม่มีลักษณะคนใกล้ชิดอย่างนี้นะฮะท่านก็ยังไงท่านก็เป็นสมเด็จราชาคณะที่มีสมณศักดิ์สูงสุดอยู่แล้ว
ครับ
ท่านก็อาจจะได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชได้อย่างสบายๆคำถามก็คือว่าถ้ารถไว้ในพิพิธภัณฑ์ท่านจะต้องไปจดทะเบียนทำไมทำไมต้องไปมีเครื่องยนต์แก๊สทำไมต้องไปใช้ทะเบียนขอกเก้าสิบเก้าอะไรต่างๆให้มันแพงนะฮะท่านก็เอารถมาแล้วก็ไม่มีเครื่องยนต์ก็ยังได้เลยมาวางโชว์แล้วท่านก็ต้องโชว์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ใช่มาโชว์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลังจากได้ยินรู้เรื่องว่ามันมีเรื่องตรวจสอบว่ารถหนีภาษีนะฮะ